คิดถึงทุกคนนะครับ ผมชื่ออะไร ผม ชื่ออะไร ผมชื่อเกอร์ผมชื่อเกอร์ เอาจริงนะทุกวันนี้แบบอยู่บ้านเล่นกับแมวก็แบบมีความสุขแล้ว เนาะเกอร์เนาะ อยู่กับพ่อมีความสุขแล้วลูกบอกดิว่าพ่อเลี้ยงหนูดีไหม ฮะ เลี้ยงดีไหม ทำไมทำหน้าอย่างนั้นลูกฮะ นึก รักหนูนะไป ไปลูกไป ไป ปัญหาที่คนเลี้ยงแมวต้องเจอนะก็คือ ขนแมวร่วงเต็มห้องเลย ไปละมาแค่นี้แหละ บ๊ายบาย